กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักขวัญใจแม่แม่แฟนคลับนะคะ อย่างน้องยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำกับพีพีพีเรียกว่าใช้สถานะแฟนกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆค่ะให้แฟนๆเนี่ยได้อิจฉาตาร้อนกันตลอด ยิ่งพักหลังๆมานี้นะคะ คู่นี้ก็ควงกันไปไลฟ์ขายของด้วยกันค่ะ ก็ทำเอาแฟนๆนะคะพากันแบบว่ายิ้มตามมากๆ กับโมเมนต์แต่ละโมเมนต์ที่เราได้เห็นกันค่ะแล้วถ้าใครนะคะติดตามโมเมนต์ของคู่นี้เนี่ยต้องยกให้เป็นคู่คลั่งรักแห่งปีอีกคู่หนึ่งไปเลยนะคะ และล่าสุดค่ะก็ตอนที่มาไลฟ์ด้วยกันก็มีช็อตหวานๆออกมาให้เราได้เขินตามกันอีกแล้วนะคะ อย่างช็อตที่จับคางจับมือถือแขน เรียกว่าเป็นคู่ที่ติด skinship กันมาก และก็ยังมีช็อตที่พีพีพีแล้วก็น้องยูกิค่ะ เขาทำ challenge ร้องเพลงพร้อมกัน แต่ว่าเป็นคนละเพลงแล้วก็คนละแนวนะคะ ถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนวุ่นวายขนาดไหน แต่คู่นี้ก็สามารถทำได้แบบไหลลื่นเลยทีเดียว เคมีเข้ากันจนแฟนๆเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นบางก็บอกเลยนะคะว่าพวกเธอเนี่ยน่ารักมากขึ้นทุกวันเลยนะ น่ารักมากมายค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอนะคะ และก็อีกหลายๆคนนะคะที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้ ว่าดูแล้วยิ้มตามตลอดเลยละค่ะ น่ารักที่สุดสำหรับคู่ PU เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปชมโมเมนต์ของคู่นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ถามเจ้าเรื่องฮักเฮาเปิดเผยความใน
จัดไป
เศษใจเหลื
อยากถามหัวใจ
อ ถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
ว่า จะทนได้บ
ถ้าเธอ่ยังไม่แน่ใจ
คืออุปสรรค
เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่
ของความฮ
แม่แพท
า
ักที่ต้องให้
คนละ 500 ไม่ใช่เหรอหรือคนละ
ให้ฉันมี
รอ
พัน
ความหวังสักนิด
หลายข่าวกว่าท้อ
ได้แค่สิทธิ์แค่นี้ก็
เจ้าจะรอ พี่ได้ไหมนะ
เอา ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขา
ทุกอย่าง บนเส้นทางความจนวุ่นวาย
เอาไปหมดหัวใจ
เธอทนได้ไหมถามหัวใจ
ฉันไปไหนไม่รอด
ตัวเองไหมหนอ
กว่าจะ
หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่า
รักใคร สักคน ไม่ง่ายเล
รอ
ย
พี่คงบ่ท้อ
ฉันไม่กล้าลืม
หากจะรอจะขอสู้เพื่อนาง
ไม่กล้าทิ้งรักไปเลย
ทางเดินกว้างมีพงน้ำยากกิ่งทางชีวิตอายบ่ดิ่งที่สูงขึ้นก็ตามลง
เพราะรู้ใจ คงเจ็บมากกว่านี
หลายห้อยคงแต่พอบนทางตันแหงใจฉันนั่นคือเธอสิ้ฟ้าฟันดันดิ
จบแล้ว
พอแล้วพอแล้วก็ชูสิมั่วสิว่าละ
หนึ่งเพลง
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
ดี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 
หนึ่งเพลงพอดีครับ
เราทำได้ไงเนี่ย
เนี่ย
ปกติมันไม่มัน
มันเท่นะจริงๆมัน
คนปกติเขาทำไม่ได้เราทำได้ไงใช่ไหมเออ
ใช่ครับมันสุดยอดเลยเอาอีกสักรอบไหมอีกสักรอบ
เฮ็ดได้แต่พี่บาทเสียดอก
มาทางเดินกว้างมีพงน้ำยากยิ่งทางชีวิตอายพอนิ่งสิสูงขึ้นแบบนี้
นะครับ
จะเป็นห่วงกล่องเนาะจะค่อยปิด
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างมา
โอเค
มาจัดเต็มตา
เต็มเอาเจอก็ร้องของตัวเองเลยเอา
อามาหนึ่งสองสามทางเดินกว้าง
ปลื้มใจจัง
เห็นเขา
มี
มาเจอมา
แม่เขา
พงน้ำ
ห้างมาจะ
ไปเห็นเจ้าดอก
ยากยิ่งทางชีวิตอายบ่นิ่งสิสูงขึ้นมาตามลง
เต็มตาหล่อนนั่นนะอายุเอาไว้แล้วเกิน 22 หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
หายห้อยห่วงแต่พอพ้นทางตันแหงใจฉันคือเธอสิฟ้าฟันดันดิน ยุ่งลื่นหินบิดต่อความสิไล่คันมันเจ้ารับได้สิคูดไม่กลต่อกองเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเมื่อยกับมันหายสิ้น
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันมาจะพิมพ์ใจมองใดก็ดูอบอัน ปล่อยให้ผมสร้างพันปล่อยมันมา แม่ห้างก็เตอร์
เสีย
ปล่อยมัว ว่ากันไป